วันนี้ผมจะมาอธิบายสาเหตุว่าทำไมหลอด LED ถึงทำงานตรงกันข้ามกับสถานะของปุ่มกดในแอป Blynk LED on เมื่อสั่ง off และ LED off เมื่อสั่ง on พร้อมทั้งวิธีแก้ไขนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมในช่อง JAKK DIY นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงปัญหาอีกอย่างที่มีคนถามกันเข้ามาเยอะนะครับ นั่นก็คือปัญหาการสั่งงานแล้วสถานะ Output ที่เห็นจะตรงกันข้ามกับสถานะที่เราสั่งนะครับ เช่นเมื่อกด button ในแอป Blynk ให้ Off หลอด LED จะติด และเมื่อกด button ในแอป Blynk ให้ On หลอด LED จะดับไปประมาณนี้นะครับสำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นนี้เกิดจากวงจรที่ออกแบบและการเขียนโค้ดที่ไม่ตรงกัน หรือไม่ matching กันนั่นเองนะครับมาดูส่วนแรกที่ต้องเช็คกันก่อนนะครับ ก็คือส่วนของวงจรหรือฮาร์ดแวร์ที่เราต่อนั้นเป็นแบบ Active High หรือ Active Low สาเหตุที่ผมแนะนำให้เช็คในส่วนของวงจรก่อน ก็เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะออกแบบวงจรก่อนทำการเขียนโค้ด เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจวงจรของเราก่อนว่าทำงานอย่างไร จึงจะเขียนโค้ดควบคุมอุปกรณ์ของเราได้อย่างถูกต้องนะครับ ผมจะอธิบายให้รู้จักคำว่า Active High กับ Active Low ก่อนนะครับการต่อวงจรแบบ Active High คืออุปกรณ์ของเราเช่นหลอด LED หรือ Relay จะทำงานเมื่อ Input ของอุปกรณ์เป็น Logic หนึ่ง หรือ High หรือมีแรงดันไฟเลี้ยงจ่ายเข้าไปนะครับ และอุปกรณ์จะหยุดทำงานเมื่อ Input ของอุปกรณ์เป็น Logic ศูนย์ หรือ Low นะครับส่วนการต่อวงจรแบบ Active Low อุปกรณ์ของเราจะทำงานตรงกันข้ามกับการต่อแบบ Active High นะครับ คืออุปกรณ์ของเราจะทำงานเมื่อ Input เป็น Logic ศูนย์ หรือ Low หรือแรงดัน ศูนย์ โวลต์ หรือ Ground นะครับ และจะหยุดทำงานเมื่อ Input ของอุปกรณ์เป็น Logic หนึ่ง หรือ High นะครับ ทีนี้ก็ให้ไปดูวงจรที่เราออกแบบนะครับว่ามีการต่อโหลดเป็นแบบ Active High หรือ Active Low นะครับ ตัวอย่างวิธีการดูหลอด LED ว่าเป็น Active High หรือ Active Low ให้ดูว่าหลอด LED นั้นต่อออกจากขาบอร์ด Arduino ผ่านตัวต้านทานขึ้นไปที่ไฟเลี้ยงหรือต่อลง ground นะครับ ถ้าต่อขึ้นไปที่ไฟเลี้ยงจะเป็นการต่อแบบ Active Low คือเราต้องสั่งงานให้ขา Digital Output ของบอร์ด Arduino ของเราเป็น Logic Low เพื่อให้หลอด LED ติด และสั่งให้ Digital Output ของบอร์ด Arduino เป็น Logic High เพื่อให้หลอด LED ดับไปนะครับ แต่ถ้าเราต่อหลอด LED ออกจากขาบอร์ด Arduino ผ่านตัวต้านทานแล้วต่อลง ground จะเป็นการต่อแบบ Active High นะครับ คือเราต้องสั่งงานให้ขา Digital Output ของบอร์ด Arduino ของเราเป็น Logic High เพื่อให้หลอด LED ติด และสั่งให้ Digital Output ของบอร์ด Arduino เป็น Logic Low เพื่อให้หลอด LED ดับไปนะครับ ผมขอยกตัวอย่างคลิปการตั้งเวลาปิดเปิดอุปกรณ์ใน New Blynk สองจุดศูนย์ ที่ผมเคยทำไว้ และมีคนทักมาถามอยู่บ่อยๆนะครับ เกี่ยวกับการสั่งงานแล้ว LED ทำงานสลับกับสถานะของ button บนแอปสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถกดเข้าไปดูได้ตามลิงก์ที่มุมขวาบนนะครับ ในคลิปนั้นผมต่อหลอด LED เป็นแบบ Active High นะครับ คือผมต่อตัวต้านทานออกจากขา NodeMCU เข้าไปที่ขั้วบวกของหลอด LED แล้วต่อลง ground นะครับ เพราะฉะนั้นการเขียนโค้ดควบคุมผมก็ต้องใช้คำสั่ง Digital Write และป้อน Logic High เพื่อให้หลอด LED ติด และใช้คำสั่ง Digital Write และป้อน Logic Low เพื่อให้หลอด LED ดับนะครับ จะเห็นว่าในคลิปนั้นที่ผมทำหลอด LED ทำงานได้ตรงกับสถานะของ button บนแอปนะครับสำหรับคนที่ทำตามคลิปของผมแล้วเจอปัญหาว่าหลอด LED ทำงานสลับกับสถานะของ button บนแอป ผมสันนิษฐานว่าเขาน่าจะต่อ LED เป็นแบบ Active Low นะครับ วันนี้ผมจะลองเอาโค้ดที่ผมแชร์ไว้ให้ในคลิปนั้นมาสาธิตสิ่งที่เกิดขึ้นและแนะนำวิธีแก้ไขให้นะครับตอนนี้ผมต่อวงจรตามในคลิปนะครับ คือต่อหลอด LED แบบ Active High ผมทดลองกด button เพื่อสั่งงานดูนะครับ จะเห็นว่าหลอด LED ทำงานได้ตรงตามสถานะของ button บนแอป Blynk เลยนะครับ จากนั้นผมเปลี่ยนการต่อวงจรหลอด LED ใหม่ให้เป็นแบบ Active Low หรือต่อวงจรที่เจอปัญหาว่าสถานะของหลอด LED นั้นสลับกับบนแอปนะครับ ผมทดลองสั่งงานอีกครั้ง ตอนนี้จะเห็นว่าหลอด LED นั้นทำงานสลับกับสถานะของ button บนแอป Blynk นะครับมาถึงตรงนี้หลายคนคงจะนึกออกแล้วนะครับว่าจะแก้ไขอย่างไร หลอด LED ถึงจะทำงานได้ตรงตามสถานะของ button บนแอป Blynk การแก้ไขแบบแรกคือการแก้ไขวงจร โดยต่อวงจรให้เป็นแบบ Active High กรณีนี้เราจะสามารถใช้โค้ดเดียวกันกับที่ผมแชร์ให้ได้เลยนะครับ ในส่วนของโค้ดเราไม่ต้องแก้ไขอะไร แต่ถ้าหากว่าวงจรของเราถูกออกแบบมาให้เป็นแบบ Active Low และแก้ไขไม่ได้ ก็ให้ทำการแก้โค้ดตรงจุดที่เป็นคำสั่ง Digital Write นะครับ ในโค้ดที่ผมแชร์ให้จะอยู่ในฟังก์ชัน LED เอ็ม เอ็น จี หรือ LED Management นะครับ ผมก็จะแก้ง่ายๆด้วยการกลับสถานะของ Output ด้วยการใส่เครื่องหมายตกใจไว้ที่หน้าตัวแปร LED Status แบบนี้เลยนะครับ การใส่เครื่องหมายตกใจไว้ที่หน้าตัวแปรจะเป็นการกลับสถานะของตัวแปรนะครับ ถ้าตัวแปรมีสถานะเป็น low ก็จะถูกกลับสถานะเป็น high และถ้าตัวแปรมีสถานะเป็น high ก็จะถูกกลับสถานะเป็น low นะครับผมยังคงต่อวงจรที่เป็นแบบ Active Low ที่สถานะของ LED สลับกับสถานะของ button บนแอป Blynk ไว้อยู่นะครับ จากนั้นผมอัปโหลดโค้ดที่ผมเพิ่งแก้ไขใหม่เข้าไป จะเห็นว่าตอนนี้การทำงานของหลอด LED นั้นตรงกับสถานะของ button บนแอป Blynk แล้วนะครับ สรุปนะครับสำหรับคนที่เจอปัญหานี้สามารถแก้ไขได้ สอง แบบนะครับ แบบแรกคือแก้ไขวงจรให้ทำงานตามโค้ดที่เขียน แบบที่ สอง คือแก้โค้ดให้ตรงกับวงจรที่ออกแบบ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบที่ สอง มากกว่านะครับ เพราะการแก้โค้ดนั้นทำได้ง่ายกว่า ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่เจอปัญหาทำให้สามารถแก้ไขปัญหาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า ขอบคุณครับ